มีแฟนคลับของเราหลายต่อหลายคนนะครับถามไถ่มาว่าเมื่อไหร่สโมสรของเราจะมีการลดราคาสินค้าตอนนี้มีโอกาสดีแล้วนะครับเมื่อสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเตรียมลดราคาสินค้าสโมสรในราคาพิเศษสุดสูงสุด 50% ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขวันปีใหม่นะฮะระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ธันวาคมนี้ มีเวลาเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับที่ร้านขายของที่ระลึกสโมสรและร้าน Star Soccer ทุกสาขาครับก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปี 2556 สำหรับแฟนบอล SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะเมื่อสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเตรียมจัด Season Greeting Sale up to 50% เปิดจำหน่ายสินค้าที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้จากสโมสรในราคาลดสูงสุด 50% ให้แฟนบอลได้เลือกซื้อกันอย่างจุใจนะครับอาทิเช่นเสื้อแข่งขันฤดูกาล 2010 เสื้อ Winner ฉลองแชมป์ปีล่าสุดหมวกผ้าพันคอผ้าขนหนูและสินค้าอื่นๆมากมายในระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ธันวาคมนี้ที่ร้านขายของที่ระลึกสโมสรฝั่ง W แล้วก็ร้าน Star Soccer ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าสินค้านะฮะก็มีบางส่วนที่ลดราคานะครับบางส่วนนะก็อาจจะไม่ได้ลด 50% ก็ไปเลือกไปดูเอานะฮะแต่รับรองว่าลดลงจนคุณต้องอึ้งอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับการลดราคา Season Greeting Sale up to 50% เนี่ยจะเริ่มในวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 ธันวาคมมีเวลาเพียงแค่ 3 วันนะครับในส่วนของร้านขายของที่ระลึกฝั่ง W นะจะเปิดทำการเวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาแล้วก็ร้าน Star Soccer ทุกสาขาทั่วประเทศหรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 503 3720 ครับ ก็ไปรีบจับจองเป็นเจ้าของนะฮะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะในราคาที่ไม่แพงในราคาที่ย่อมเยาครับ